สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม AllArmGamer วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาฉลองครบรอบ หกจุดห้า ปีตามหาคิซารุกันนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นกดเข้าไปที่กาชานะครับผม แล้วก็กดเข้าไปที่ตู้กาชา Step Up นะครับ ห้า step ฉลองครบรอบ หกจุดห้า ปี Super Bounty Fest นี่เลยครับผม โอเค ผมจะมีงบทั้งหมดเอ่อประมาณ สี่พัน เพชรละกันนะผม ผมให้ สี่พัน เพชรละกันนะครับ โอเคนะขอดู drop rate หน่อยสิ drop rate drop rate drop rate สี่ดาวอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามดาวอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองดาวอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สลับตัวหน้าตู้นะครับผม ดาบอามาโนะมุราคุโมคิซารุบอนซาลิโน rate drop อยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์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 เปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้โห โอเค แล้วก็สี่ดาวตัวอื่นก็อยู่ที่อ่า ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์หกสามศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเค ไปครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ห้าสิบ เพชรแรกครับผม Let's go ขอแค่คิซารุตัวเดียวพอเลยผม ขอแค่คิซารุตัวเดียวพอเลยครับ อ่า ขอสักตัวครับผม ไปครับ Let's go อุ้ย ยังไงครับ มาเป็นแก๊ง ยังไง โอ้โห กล่องไม่สวยเลยว่ะ แต่มาเป็นตี้อ่ะ ธงแดงครับผม ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ข้ามดีกว่าไม่น่ามา เรียบร้อยครับผม โอ้โห ได้ Silver Lily สายหมัดสีเขียวมาหนึ่งตัว โอเค โอ้ อัพดาว อัพเวลครับผม ฮ่า อย่าง อย่างน้อยก็ยังไม่เวลร้อย จากเวลเจ็ดสิบกลายเป็นเวลแปดสิบ จากสี่ดาวกลายเป็นห้าดาว โอเคไป ครั้งที่สองครับผม อีกห้าสิบเพชร ขอสักตัว ขอสักตัว โอ้ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไงครับ อือหือกล่องไม่สวยอีกแล้ว มาเป็นตี้แต่กล่องไม่สวย ธงทองครับผม สามสอง จี อาร์ ป่ะ โอ้ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ไม่น่าลุ้นว่ะ ข้ามดีฝ่า โอ้ เรียบร้อยครับผม ได้ เอ่อ มีฮอกสายโล่สีเขียวมา มาตัวหนึ่งครับผม โอเคครับ อือหือ อัพเวลดาว อัพดาวเวลขึ้นนะผม โอเค จากเวลเจ็ดสิบห้ากลายเป็นเวลแปดสิบครับผม จากสี่ดาวกลายเป็นห้าดาว โอเคไป ต่อไปครั้งที่สามครับผม อีกห้าสิบเพชร โอ้โห มาคนเดียว อุ้ยแต่กล่องสวย รอบนี้กล่องสวย ยังไง โอ้โห ทองดำ อือหือ ไม่มี สิบสี่ จี อาร์ โอ้โห ข้ามดีกว่า ไม่ ไม่น่ามา โอ้โห เกลือยับยับ โอ้โห เรียบร้อย ไม่มีสีดาวสักตัว เออ เกลือครับผม ต่อไปรอบที่สี่ครับผม โอ้ my god สี่รอบแล้ว คิซารุขอตัวเดียวพอ โอเค นั่นแหละสวย อุ้ย กล่องสวยมาเป็นตี้แต่ธงแดง สามสอง จี อาร์ ป่ะ เออ สามสอง จี อาร์ โอเค มีลุ้น ภูอ่ะ ภูอะไร ภู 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 ภูแดง ขอดูหน่อยแล้วกัน อาจจะมา อาจจะมา อาจจะนะ อาจจะ ขอลุ้นหน่อยแล้วกัน ยังไงครับ ยังไงครับ คิซารุขอตัวเดียวพอ คิซารุ อุ้ย โอเคครับผม เอเคสโลโลโนอาโซโล สายวิ่งสีขาว โอเค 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 ยังไม่ร้อย โอ้ มาตัวเดียว โอเค เออ โอเค จากเวลแปดสิบกลายเป็นเวลแปดห้าครับผม ไปครับ สุ่มกันต่อครับ ยาวๆไปครับคลิปนี้ ขอสักตัว คิซารุ please ได้โปรด please โอ้ย มาคนเดียว โอ้โห อือไม่มีเพื่อนครบเลยแม่งข้ามดีฝ่า โล่งมาเชียร์ โอ้โห เรียบร้อย เกลือครับผม โอเค ไป สุ่มกันต่อครับผม แม่งเอ้ย ขอตัวเดียวพอ คิซารุ ยังไง ยังไงครับ ยังไง เออ มาเป็นตี้ มาเป็นแก๊ง กล่องสวย ธงอะธงแดง ถ้าธงทองจะดีมากเลย ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ข้ามดีฝ่า ไม่น่ามา โอ้ โอเค ได้เรลลี่มาตัวหนึ่งครับผม สายวิ่งสีฟ้า ยังไม่เวลร้อยนะครับผม โอเค จากเวลแปดห้าก็เป็นเวลเก้าสิบ โอเค ไป สุ่มกันต่อครับผม ขอละคิซารุตัวเดียวพอ ได้โปรดละ จี เอ็ม โอ้ มาเป็นแก๊ง โอเค อืม กล่องสวย ธง อืม ธงแดงอีกแล้ว <laughs> โอเค สามสอง จี อาร์ ไดโย ไดโย ภูอ่ะ ภูอะไร ภู ภูฟ้าว่ะ แม่งเอ้ย คราวนี้ภูฟ้าว่ะ โอ้ย เอ้ยสายวิ่งว่ะ ใครครับเนี่ย อ่าโอเคโอเคโอเคเวลร้อยยังตัวนี้ สายวิ่งสีแดง อิเดโอเวลร้อยแล้วโอ้โห แย่เลย แย่จัง โอเคมาอีกหนึ่งตัวผมสายหมัดนะผม ใครครับเนี่ยโอ้โหบากี้ สายหมัดสีฟ้าครับผมจำได้เลย โอ้เวลร้อยแล้วด้วยน้ำตาจีไหล สีดาวออกสองตัว หมดยัง หมดยังหมดยัง เอายังอีกยังไงหมดยังยังอีกโอ้โห เรียบร้อยครับผมโอ้โห โอเคไปลุยกันต่อ สุ่มกันเตอร์ ขอคิซารุตัวเดียวพอได้โปรดละ จี เอ็ม อืมกล่องสวยแต่เพื่อนไม่ครบ ธงอะธงทองอืสามสอง จี อาร์ ป่ะ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ หรออืมเอาไงดีอะ ภูอะภูทองด้วยอืมข้ามดีฝ่าไม่น่ามาอุ้ยใส่หมัดนะผมมาครับผม มาว่ะใครครับเนี่ย อ๋อคูมาโอเคคูมาได้คูมามา เออไม่ไม่ไม่ใช่คูมาครับผม อาวุธมนุษย์ของกองทัพเรือแปซิฟิต้าอ๋อโอเคสายหมัดสีดำนึกว่าคูมะอือแปซิฟิต้านี่เอง โอเคได้ได้ตัวละครใหม่มาหนึ่งตัวนะครับผมถือก็ถือว่าก็โอเคโอเค ก็โอเคอยู่แหละ ไปครับสุ่มกันต่อครับผม ขอละคิซารุขอตัวเดียวพอ โอเคมาเป็นแก๊ง โอ้โหแต่กล่องไม่มี อ๋อธงแดงครับผม อืมสามสอง จี อาร์ ด้วยโอ้โหแต่กล่องไม่มีอ่ะ ภูทองข้ามดีฝ่าไม่น่ามาละมั้งโอเคสายวิ่งครับผม ใครครับเนี่ยโอ้ย ได้กวีนมาครับผม ใส่บอกกวีนใส่วิ่งสีแดงโอเคตัวละครใหม่มาอีกหนึ่งตัวครับผมโอเคโอเค ได้ตัวละครใหม่มารัวๆเลยครับผมจังหวะนี้โอเคครับถือว่าโอเคใช้ได้ใช้ได้ ก็ใช้ได้อยู่ ไปครับสุ่มแกนเตอร์ คิซารุคิซารุ คิซารุโอเคมาเป็นแก๊งเอ้ยแม่งแต่กล่องไม่สวย ธงแดงอือเออไม่มีฟองเลยเหรอสิบสี่ จี อาร์ ข้ามดีกว่าไม่น่ามาโอ้โหเรียบร้อยเกลือครับผม เกลือแดก ไปสุ่มกันต่อ หมดไปแล้วห้าร้อยเพชรแรกครับผม โอ้ยเออเกลือเลยข้ามเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้เลยสายวิ่งครับผมใครครับเนี่ย โอเคโอ้โหอุซบว่ะ บุกถล่มโอนิงาชิมะอุซบสายวิ่งสีฟ้าโอเคตัวละครใหม่มาอีกหนึ่งตัวครับผม ตัวละครใหม่มารัวๆเลย <laughs> โอ้ยได้อุนติมาอีกหนึ่งตัวด้วยครับผมสายหมัดสีฟ้า น้องอุนติก็มานะจ๊ะ จากเวลหกสิบกลายเป็นเวลเจ็ดสิบโอเคได้สีดาวมาสองตัวครั้งนี้ ไปสุ่มกันต่อ ขอละคิสรุขอละขอตัวเดียวพอคิสรุได้โปรดโอ้โห ลูฟี่เพื่อนไม่ครบแต่กล่องสวย ธงอะ ธงดำไม่น่าลุ้นเลยว่ะ โอเคข้ามดีกว่า เออเกลืออีกแล้วครับท่าน ไปครับสุ่มกันต่อครับผมยาวๆไปยาวๆไป เออขอตัวเดียวพอคิซารุ โอ้โหไอ้แม่งเอ้ย เพื่อนไม่ครบอีกแล้วลูฟี่ ธงแดงโอ้กล่องไม่สวยธงแดง ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ป่ะ โอเคครับผมโอ้เกลือข้ามดีฝ่าอือหือ ไม่ต้องลุ้นนะผมเสียเวลา ไปครับสุ่มกันต่อ ขอละคิสรุขอตัวเดียวพอ โอ้โหเพื่อนไม่ครบอีกแล้วลูฟี่อือหือโล่งมาเชียว ธงดำข้ามดีฝ่า โอ้โหเกลือรัวเกลือรัวจังหวะนี้ อือหือน้ำตาชิไหล ไปครับสุ่มกันต่อ เออเพื่อนครบสักทีโอ้กล่องสวยเอาว่ะเอาว่ะธงอะธงอะไรธงอะไรธงดำอีกแล้วแม่งเอ้ย สามสอง จี อาร์ โอ้โหแต่ธงดำ <laughs> แม่งธงไม่สวยเลย ภูอะภูอะไร ภูทองปะโอ้ภูทองด้วยธงดำภูทองขอดูหน่อยแล้วกัน โอ้ถ้าธงทองจะดีมากเลยอะ สายโล่ครับผมโอ้ถ้าธงทองมันจะคือมันจะดีมากเลยอะ โอ้หนวดขาวโอ้โหตัวอย่างเก่าเลยตัวนี้ สายโล่สีแดงครับผมโอ้โหหนวดขาวยังไม่เวลร้อยด้วย โอ้โหน้ำตาจิไหล มีอีกไหม คิซารุออกมาหน่อยตัวเดียวพอ ขอล่ะ คิซารุ คิซารุ come on man come on คิซารุ come on เออเรียบร้อยเออ ได้หนวดขาวมาตัวเดียว จากเวลแปดห้ากลายเป็นเวลเก้าสิบน้ำตาจิไหล ไปสุ่มกันต่อครับผม โอเค สวย เอาว่ะ เฮ้ย เพื่อนครบ กล่องสวย ธงสวย เอาว่ะ สามสอง จี อาร์ ป่ะ สามสอง จี อาร์ ด้วย โอ้โห มาว่ะ perfect ว่ะ พูดแดง อืม ถ้าผูทองจะดีมากเลย แต่ผู้แดงก็ได้อยู่ มีลุ้นอยู่ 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 ยังไงครับ อืม สายโล่ ใครครับเนี่ย โอ้ กราฟว่ะ กราฟวัยหนุ่มว่ะ กราฟหนุ่มก็มา วีรบุรุษแห่งกองทัพเรือมังกี้ดีกราฟ สายโล่สีแดง โอ้ สายโล่มาอีกแล้ว มาอีกหนึ่งตัว คุเออ ใครครับเนี่ย ใช่คุมะเปล่าหรือยังไง อ่า คราวนี้เป็นคุมะของจริงครับผม เจ็ดเทพโจรสลัด บาโทโลมิว คุมะครับผม สายโล่สีฟ้า โอเค ยังไม่เวลร้อย ก็ได้อยู่แหละ มีอีกไหม มีอีกไหม เออ สายหมัดว่ะ โอเค ใครครับเนี่ย โอ้โห อาลอง ตัวยังเก่าเลย สายหมัดสีฟ้า อารอนก็มา โอ้โห โอ้โห สี่ดาวสามตัวก็โอเคอยู่นะ โอเค เวลขึ้นดาวขึ้นนะผม เวล up ดาว up จากเวลเจ็ดสิบกลายเป็นเวลแปดสิบ จากสี่ดาวเป็นห้าดาว แล้วก็มังกี้ดีกราฟจากเวลแปดสิบห้ากลายเป็นเวลเก้าสิบ เอาวะ เฮ้ย คิซารุ ออกยากออกเย็นเหลือเกิน ขอลาคิซารุตัวเดียวพอ Come on man เออ มาเป็นแก๊งสวย โอ้โห แต่กล่องไม่มี ธงดำ อืม ข้ามดีฝ่า เออ ได้ ได้แฟรงกี้มาหนึ่งตัว แต่เวลร้อยไปแล้ว <laughs> ไปสุ่มต่อครับผม ออกโคตรยากเลย โอ้โห เพื่อนไม่มาอีกแล้ว กล่องก็ไม่สวย ธงก็ไม่สวย โอ้ กดข้ามดีฝ่า เออ เกลืออีกแล้วครับท่าน ไปสุ่มกันต่อครับผม ขอตัวเดียวพอ คิซารุ ได้โปรดละ เออ เพื่อนครบแล้วเว้ย โอ้โห แต่กล่องไม่สวย เฮ้ย โอ้โห ธงแดง สามสอง จี อาร์ เอาไงดี เอาไงดีภูอะภูอะไรภูทองข้ามดีกว่าไม่น่ามา โอ้ได้สี่ดาวมาสองตัวครับผม เป็นนามินะครับผมบุกถล่มโอเนองค์การองค์การ โอนิงาชิมะ <laughs> นามิครับผม สายหมัดสีแดงเวลแปดห้ากลายเป็นเวลเก้าสิบ เอาเว้ยใกล้เวลร้อยแล้วเว้ยส่วนมีฮอกก็อันนี้ครับผมเวลร้อยไปนานแล้ว เออไปสุ่มกันต่อ โอ้โหเกลืออีกแล้วโอ้เพื่อนไม่ครบแต่กล่องสวย ธงดำ อืมไม่มีฟองเลยโอ้โหข้ามดีฝ่า เรียบร้อยหนึ่งพันเล็ก หนึ่งพันเพชรแรก bye bye ครับผมลาก่อน ไม่นะหนึ่งพันเพชรหายไปแล้วไปครับผม let's go สุ่มกันต่อยาวๆโอเคมาเป็นแก๊งโอ้โหแต่กล่องไม่สวยไม่มีกล่องเลย โล่งมาเชียวโอเคธงทอง สามสอง จี อาร์ ภูอะไร ภูทองอืมข้ามดีฝ่าไม่น่ามามันไม่ มันไม่น่ามา โอ้โหได้สโมเกอร์มาแล้วก็บลูครับผมสายวิ่งสีเขียว จากเวลแปดหกกลายเป็นเวลเก้าเอ็ด ส่วนสโมเกอร์นี่เวลร้อยไปแล้วครับผม เฮ้ยไปครับสุ่มกันต่อ ออกยากจริงๆเลยเว้ย ยังไงเออกล่องสวยมาเป็นตี้ธงอะธงอะไรธงธงธงแดง ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ เหรอโอ้ไม่น่ามาปะ ไม่น่ามา ภูทองข้ามดีฝ่า โอเคได้มาได้สีดำมาหนึ่งตัวครับผมยูทัสคิส เอ่อสายโล่สีเขียว โอเค จากห้าดาวเป็นหกดาวครับผมสวยพี่สวย เวลร้อยอีกหนึ่งตัว จากเวลเก้าห้ากลายเป็นเวลหนึ่งร้อยนะจ๊ะ โอเคไปสุ่มกันต่อครับผม เฮ้ย เออเกลืออีกแล้ว แม่งเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย ขอละ ได้โปรดละขอละ เอ้ยยังไงยังไงโอ้โหเงียบ โอ้โหเงียบกริบอือหือ อือหือสิบสี่ จี อาร์ ข้ามเลย โอ้โหย สุ่มผิดตู้ปะครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวขอดูก่อนนะ Step Up ก็ถูกแล้วนี่ว่า โอเคก็ถูกแล้วนี่ว่า โอ้โหแม่งคิซารุขอตัวเดียวพอได้โปรดละ ขอตัวเดียวพอคิซารุ ไปสุ่มกันต่อครับผม ออกยากจังวะ เออ มาเป็นตี้โอ้โหแต่กล่องไม่สวย ทองทอง เอ่อยี่สิบเจ็ด จี อาร์ อือหือ ภูฟ้าโอเคข้ามเลยโอ้ยลุจิ สายหมัดสีเขียวเวลร้อยไปแล้ว โอเคไปสุ่มต่อครับผม คิซารุได้โปรดละขอตัวเดียวพอโอ้โห เพื่อนไม่ครบอีกแล้ว เออ กล่องไม่สวยเลยโอ้ไม่มีอะไรสวยเลย อืมกดข้ามเลยครับผมข้ามอย่างรวดเร็ว โอ้ออกยากจัด ออกอย่างยากเลยคิซารุ อ่า โอ้โหเพื่อนไม่ครบอีกแล้วลูฟี่โอ้โห เพื่อนไม่ครบบ่อยจัด อืมกล่องก็ไม่มีธงก็ไม่ดีโอ้ย ข้ามเลยเกลืออีกแล้วครับท่าน ไปสุ่มกันต่อครับผม ขอตัวเดียวพอคิซารุ โอ้โหไม่เพื่อนไม่มาอีกแล้วโอ้ กล่องก็ไม่มี ธงก็ไม่ธงก็แดง ข้ามดีฝ่าไม่น่ามาโอ้สภาพโอ้โหเกลืออีกแล้วเกลือยับยับเกลือรัวๆเฮ้อ เหนื่อยใจว่า อีกห้าสิบเพชรจัดไป เออแหมมาสักทีโอ้โหแต่แต่กล่องไม่สวย ธงทองอืมสามสอง จี อาร์ ป่ะโอ้ยโอเค สามสอง จี อาร์ ว่ะ กล่องไม่สวยอะภูอ่ะภูภูฟ้าว่ะ ข้ามดีฝ่า อืมได้ควีนมาอีกหนึ่งตัว โอเคจากเวลหกสามกลายเป็นเวลเจ็ดสามครับผมเอาเว้ยใกล้ห้าดาวแล้วควีน ควีนใกล้ห้าดาวแล้ว เฮ้ย เหนื่อยใจ เออมาเป็นแก๊งอีกรอบหนึ่ง อืมกล่องสวย ธงอ่ะ ธงดำอืม สิบสี่ จี อาร์ ด้วยเออข้ามดีกว่า ไม่มีอะไรให้น่าลุ้นอ่ะ เออน้ำตาจีไหล ตายตายตายแล้วคิซารุขอตัวเดียวพอ ขอตัวเดียวพอเอ้ย กล่องน้ำตาลมาเชียร์เออธงแดง สามสอง จี อาร์ มันมันจะมาไหมเนี่ย ภูแดงธงแดงภูแดงอือข้ามดีฝ่าเออโอเค โทนี่โทนี่ชอปเปอร์ครับผม สายหมัดสีเขียวโอเค จากเวลหกสิบกลายเป็นเวลเจ็ดสิบ สู้เหมือนกันเด้อ เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ ออกโคตรยากเลย เอ้ยยังไงครับยังไงครับอืมยังเงียบอยู่ยังเงียบ อืมข้ามเลยครับผม เออเซนโงคุ สายโล่สีฟ้า ได้มาอีกหนึ่งตัวโอ้โห โอเคเวล up ดาว up ครับผม จากเวลเก้าสิบห้ากลายเป็นเวลร้อยจากห้าดาวเป็นหกดาว โอ้เหนื่อยใจว่ะ ขอตัวเดียวพอคิซารุมาหน่อยเถอะ เออมาเป็นแก๊ง กล่องไม่สวยเลย ธงแดง โอเคโอ้โหยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ข้ามเลย ไม่น่ามาโอ้ยโคบี้ว่ะ สายวิ่งสีฟ้าครับผม แต่เวลร้อยไปแล้วอ่ะโอ้โห โอ้ย คิซารุ ขอตัวเดียวพอ โอ้โหเพื่อนไม่ครบอีกแล้วลูฟี่ กล่องน้ำตาล อือหือธงทอง สิบสี่ จี อาร์ โอ้ยไม่มีอะไรดีเลย ข้ามเลยโอ้โห นี่ออกยากมากครับผมโอ้โห ออกยากจัด เลทโคตรนรกเลย โอเคเอาเว้ยเพื่อนครบกล่องสวยยังไงธงอะธงธงดำอีกแล้วธงไม่ดีแล้วก็ฟองก็ไม่มีโอ้ข้ามดีฟ้า เกลืออีกแล้วโอ้ย ให้ตาย โอ้ย ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วกิซารุ โอเคเพื่อนครบ แต่กล่องไม่มีโอ้ คือมันไม่ perfect อะโอ้โหธงดำ โอ้ยเกลืออีกแล้วสีดำมีสักตัว ได้เศษมารัวๆ เออ ยังไงครับยังไงเออเพื่อนครบกล่องสวยธงอะ ธงอะไรธงธงดำอีกแล้วโอ้โหธงดำแม่งมาบ่อยจัด ไม่มีฟองข้ามเลย <laughs> โอ้ยตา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 ยใต้เร็วใต้เร็วใต้เร็ว โอ้ยขอคิซารุตัวเดียวพอ จี เอ็ม ได้โปรดละเออเพื่อนครบ กล่องไม่มีอีกแล้ว ธงทอง ไม่มีฟองโอ้ข้ามเลย โซสโมเกอร์ตัวยังเก่า สายโล่สีเขียวเวลร้อยแล้วด้วย น้ำตาจีไหล โอ้ no คิซารุโอเคเพื่อนครบเออกล่องสวย ธงอะ ธงทองโอเค ยายสามสอง จี อาร์ เอาว่ะภูขายแค่ภูละภูอะไร ภูอะไรครับภูไอ้ยะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะยังไงครับเนี่ยยังไงครับภูทองสามสอง จี อาร์ ธงทองเอาว่ะมาเป็นแก๊งมาเป็นตี้ จังหวะนี้แหละต้องมาแล้วป้าคิซารุ ต้องมาแล้วป้า ต้องมาแล้วป้ายังไงครับยังไงครับยังไงยังไงนิกะดึงธงครับผมจังหวะนี้ คิซารุครับผม มาจนได้วู้ฮู้ ได้มาแล้วครับผม สายหมัดสามสี่ครับผมโอ้โห สีแดงสีฟ้าสีเขียว ฮ่าได้มาแล้วได้มาแล้วเย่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  โอ้ย นึกว่าจะได้การันตีซะแล้วโอ้ เฮ้อได้สักทีโอ้ยมาอีกหนึ่งตัวโอเคใส่วิ่งครับผม ใครครับเนี่ยโอ้โหรอโอ้โหตัวยังเก่าเลย สายวิ่งสีเขียวครับผมยังไม่เคยได้ด้วยตัวนี้จริงปะเนี่ยยังไม่เคยได้เหรอโอ้โหตัวยังเก่าเลยนะ กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดกัปตันทัฟกาเหรอ ยังไม่เคยได้เหรอเนี่ยอุ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โห นึกว่าได้แล้ว เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหสวยพี่สวย ฮ่าได้มาแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณครับ จี เอ็ม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอ้โห โอเคจาก ห้าพัน เพชร เหลือ สามพันห้าสิบ เพชรโอเคก็ก็ก็ได้อยู่แล้วก็ได้อยู่ เออ ไม่ถึงการันตีก็ดีแล้วครับผม โอเคโอ้โห อ่ารับของหน่อยรับของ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  โอ้โหของเพียบเลยของเพียบเลย ของตึมของตึม ขออนุญาตรับของเลยละกันนะครับผม โอเค รับเลย เรียบร้อย โอเค จากเวลหกสิบกลายเป็นเวลเจ็ดฮะโอเค เดี๋ยวค่อยทำเวลแปดสิบครับผม อ่า ใกล้ห้าดาวแล้ว โอเครับเพชรเรียบร้อย โอเค ตอนนี้เพชรเพิ่มมากลายเป็น สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพชร ครับผม รับเพชรหมดเรียบร้อย อือหือ โอเค อ้าว ได้มาอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ สำหรับตัว อี เอ็กซ์ นี่กดชอบเลย ติดตั้งเป็นตัวละครโปรดเรียบร้อย โอเค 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 อ่าฮะ เรียบร้อยครับผม อันนี้คือเหล่าตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะครับผม นี่เลยครับ ก็ตามนี้เลยครับผม โอเค สวยพี่สวย สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ฝากช่วยกันกดติดตามช่องของผมกันด้วยนะครับผม และพวกเราจะมุ่งหน้าสู่ เจ็ดพัน ซับไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันในเจอกันในคลิปต่อๆไปละกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการสุ่มทุกๆคนด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีในการสุ่มกันด้วยนะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนะผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ บายบาย หมดกันเท่าไหร่อย่าลืมมาบอก เออ อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผม หมดกันเท่าไหร่นะครับผม ดวงดีดวงไม่ดีมาแชร์กันได้ครับผม มาบอกกันได้นะครับ บายบายครับ